เอาล่ะครับ ลองจินตนาการถึงโลกที่เราถูกห้อมล้อมไปด้วยความหวานหอมของอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ มากมาย หนึ่งในนั้นคือน้ำอัดลมที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก โดยรสชาติที่ซ่า สดชื่น และความหวานที่ปลุกความกระปรี้กระเปร่า แต่น้ำตาลในน้ำอัดลมธรรมดานี่แหละครับ คือตัวการสำคัญที่ทำให้เราอ้วนขึ้น เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน และปัญหาสุขภาพอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วน ด้วยเหตุนี้เองบรรดานักวิทยาศาสตร์และบริษัทเครื่องดื่มต่างๆ จึงพยายามคิดค้นหาทางออก ที่จะตอบสนองความต้องการความหวานของมนุษย์ โดยที่ไม่ต้องแบกรับภาระจากแคลอรี่และน้ำตาลที่มากเกินไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาล หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าน้ำตาล 0%นั่นเองครับ ในช่วงแรกๆที่น้ำอัดลมปราศจากน้ำตาลเริ่มเข้าสู่ตลาด มันถูกนำเสนอในฐานะทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นเบาหวาน ด้วยแนวคิดที่ว่าได้ความหวานเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องรับแคลอรี่ ฟังดูดีเยี่ยมไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องราวมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราคิดครับ มาดูที่คำถามแรกเลยว่า น้ำอัดลมน้ำตาล 0%นั้น ช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหม ในทางทฤษฎีมันควรจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะสารให้ความหวานแทนน้ำตาล หรือ artificial sweeteners ที่ใช้ในเครื่องดื่มเหล่านี้ เช่นแอสปาร์แตม ซูคราโลส หรือสตีเวีย จากหญ้าหวาน มันให้ความหวานได้มากกว่าน้ำตาลหลายร้อยเท่า แต่กลับไม่มีแคลอรี่หรือมีน้อยมากๆ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนจากน้ำอัดลมธรรมดาที่มีน้ำตาลและแคลอรี่สูง มาเป็นแบบปราศจากน้ำตาล เราก็ควรจะได้รับแคลอรี่รวมน้อยลง และนั่นก็น่าจะนำไปสู่การลดน้ำหนักได้ใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบนั้นเสมอไปครับ งานวิจัยหลายชิ้นในช่วงแรกๆ ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดนี้ คือคนที่เปลี่ยนมาดื่มน้ำตาล 0%มีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักลดลง แต่เมื่อเวลาผ่านไปและมีการศึกษาที่ซับซ้อนมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์เริ่มพบความจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่า การดื่มน้ำอัดลมน้ำตาล 0%อาจไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักอย่างที่คาดหวัง และในบางกรณีอาจจะสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวด้วยซ้ำครับ ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับคำอธิบายที่นักวิทยาศาสตร์ให้ไว้ค่อนข้างน่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือปรากฏการณ์การชดเชย หรือ compensatory behavior ครับ เมื่อคนเราดื่มน้ำอัดลมน้ำตาล 0%สมองจะถูกหลอกว่าได้รับความหวานแล้ว แต่ร่างกายกลับไม่ได้รับพลังงานหรือแคลอรี่ตามมาทำให้สมองอาจส่งสัญญาณว่ายังไม่ได้รับพลังงานพอ และกระตุ้นให้เราหิวมากขึ้น หรือไปหาอาหารอื่น ๆ ที่มีแคลอรี่สูงกว่ามาทดแทนโดยไม่รู้ตัวครับ เช่น ดื่มน้ำอัดลม 0%แล้วรู้สึกผิดน้อยลง เลยไปกินขนมเค้กเพิ่ม หรือกินอาหารจานหลักในปริมาณที่มากขึ้น เพราะคิดว่าเราได้ลดแคลอรี่จากเครื่องดื่มแล้ว นี่คือกับดักที่หลายคนติดอยู่ครับ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่เสนอว่า สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเหล่านี้ อาจมีผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้ครับ จุลินทรีย์เหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อระบบเผาผลาญและสุขภาพโดยรวมของเรา การเปลี่ยนแปลงสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ อาจส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดีเท่าเดิมครับ ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้ในระยะยาว หรือแม้แต่เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินได้ด้วยครับ มาถึงคำถามว่า กินมากๆ หรือกินแทนน้ำเปล่าเลยเป็นอะไรไหม นี่คือสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งเลยครับ แม้ว่าน้ำอัดลมน้ำตาล 0% จะไม่มีแคลอรี่ แต่การกินมากๆ หรือกินแทนน้ำเปล่า ย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายแน่นอนครับ น้ำอัดลมเหล่านี้มีกรดคาร์บอนิกที่ทำให้เกิดความซ่า ซึ่งเป็นกรดที่อาจกัดกร่อนเคลือบฟันของเราได้ทำให้ฟันผุง่ายขึ้น และหากดื่มเป็นประจำ อาจส่งผลต่อสุขภาพกระดูกในระยะยาวได้ด้วยครับ นอกจากนี้สารให้ความหวานบางชนิด ก็อาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้อง ท้องอืดหรือท้องเสียได้ในบางคน หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไป ที่สำคัญที่สุดคือ น้ำเปล่าคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายครับ ไม่มีสารปรุงแต่ง ไม่มีกรด ไม่มีสารให้ความหวานใด ๆ การดื่มน้ำเปล่าที่เพียงพอคือหัวใจสำคัญของสุขภาพที่ดี ดังนั้น การดื่มน้ำอัดลม 0% แทนน้ำเปล่า จึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแน่นอนครับ แล้วมีงานวิจัยรองรับไหม อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วครับ มีงานวิจัยจำนวนมากทั้งที่สนับสนุนและที่ขัดแย้งกัน ในช่วงแรก ๆ งานวิจัยมักจะชี้ว่ามันปลอดภัยและช่วยลดน้ำหนักได้ แต่เมื่อเทคโนโลยีการวิจัยก้าวหน้าขึ้น และมีการศึกษาในระยะยาวมากขึ้น เราก็เริ่มเห็นภาพที่ซับซ้อนและมีข้อควรระวังมากขึ้นครับ องค์กรด้านสุขภาพต่างๆ ทั่วโลกยังคงทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วข้อสรุปคือ มันไม่ได้ดีไปกว่าน้ำเปล่า และยังคงต้องระมัดระวังในการบริโภคครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ต่อไปคือคำถามสำคัญว่า แล้วจะเป็นเบาหวานไหม นี่คือประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์และแพทย์กังวลมากที่สุดเกี่ยวกับสารให้ความหวานแทนน้ำตาลครับ ในตอนแรกคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดโดยตรง แต่จากการศึกษาบางชิ้น พบว่าการบริโภคสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเป็นประจำ อาจสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ครับ สาเหตุหนึ่งอาจมาจากผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ที่กล่าวไปแล้ว หรือการที่ร่างกายยังคงตอบสนองต่อรสหวานทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินออกมา แม้จะไม่มีน้ำตาลที่จริง ๆ จะให้พลังงานก็ตาม ซึ่งเมื่อเกิดบ่อยๆ อาจนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลินได้ในระยะยาว และบางทฤษฎียังเสนอว่า การบริโภคสารให้ความหวาน อาจไปเปลี่ยนแปลงการรับรู้ความหวานของสมองทำให้เราต้องการความหวานในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆในอาหารอื่นๆ และนำไปสู่การบริโภคน้ำตาลจริง ๆ มากขึ้นในที่สุดครับ สารให้ความหวานแทนน้ำตาล อาจไม่ได้ช่วยให้ฝึกให้เราลดความอยากหวานลงอย่างแท้จริงครับ แต่มันอาจจะคงความอยากหวานนั้นไว้ และอาจทำให้เราติดกับดักของความหวานต่อไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเรื่องราวของน้ำอัดลมน้ำตาล 0% มันซับซ้อนกว่าที่เห็นในตอนแรกมากครับ มันไม่ใช่ยามาวิธีที่จะช่วยลดน้ำหนักได้จริง และก็ไม่ได้ปลอดภัยไร้กังวลเหมือนน้ำเปล่า การกินมากๆ หรือกินแทนน้ำเปล่าย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน และถึงแม้จะยังไม่มีข้อสรุปฟันธงว่ามันเป็นเบาหวานโดยตรงหรือไม่ แต่ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรของการติดความหวานได้เลย กลับกัน มันอาจจะยิ่งทำให้เราติดอยู่ในวังวนนั้นมากขึ้นโดยซ้ำครับ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพที่ดีและการควบคุมน้ำหนักคือ การลดการบริโภคเครื่องดื่มรสหวานทุกชนิด ทั้งแบบมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาล หันมาดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และสมดุล เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ